สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้ก็ตามคำสัญญาที่ครูได้ให้ไว้นะครับวันนี้ก็ช่วงบ่ายละของวันที่ 24 วันจันทร์ที่ 24 นี้นะครับเนาะตามคำสัญญาที่ให้ไว้ก็คือจะมาทำคลิปวิดีโอในการที่จะสอนนักเรียนในการวิเคราะห์คะแนนของนักเรียนนะครับแล้วก็ให้นักเรียนเห็นภาพว่านักเรียนอยู่ในส่วนตรงไหน ของการสอบที่ผ่านมาในการรอบโควต้าโรงเรียนเดิมนะครับคลิปนี้นักเรียนสามารถดูร่วมกับท่านผู้ปกครอง ได้นะครับ ครูได้เปิดให้นักเรียนเลือกแผนการเรียน เมื่อคืนนี้ประมาณ 2 ทุ่มถูกต้องไหมครับตอนแรก นัดกันไว้ว่าเที่ยงคืนถูกต้องไหมครับเนาะ เมื่อคืนครูก็ ดูข้อมูลไปด้วยนะครับที่ให้ 2 ทุ่มเพราะว่าอะไรเลื่อนเวลาขึ้นมาอะไรเพราะว่าอะไรมันเป็นช่วงเวลาของวันอาทิตย์ นะครับแล้วนักเรียนได้อยู่กับครอบครัวนะครับอาจจะให้ผู้ปกครองได้เห็นข้อมูลด้วยช่วยในการตัดสินใจด้วย นะครับโอเคแต่ตอนนี้นักเรียนตัดสินใจไปประมาณ200 กว่าคนละนะครับเมื่อคืนเนี่ย180 ประมาณนี้นะครับเช้านี้ 200 กว่าละ ซึ่งจำนวนคนที่เราสอบกันเนี่ยมีประมาณ 446 คน นะครับที่ครูปรับวิงเวลาไว้เพื่อจะได้เห็นข้อมูลที่มันเป็นเรียลไทม์จริงๆนะครับว่าเป็นอย่างไรโอเคนะครับโอเคเรามาดูตรงนี้ว่า หน้าจอนะครับตอนนี้บนหน้าจอ นะครับนักเรียนสามารถที่จะเข้ามาที่เว็บไซต์ของ ฝ่ายวิชาการของเราได้ ถูกต้องไหมครับฝ่ายวิชาการของเราได้นะครับ academic.lks.ac.th นะครับหน้าจอนี้นักเรียนก็จะคุ้นเคยถูกต้องไหมครับเนาะนักเรียนก็มาที่ login for student งานนี้นักเรียนก็คุ้นเคยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวครูจะขออนุญาตใช้ username ของนักเรียนที่เรียนกับครูนะครับขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ รับติมานะครับเนาะ ลองดูนะครับ ขออนุญาตละเพราะว่าข้อมูลของนักเรียนคนนี้นะครับก็ ที่ขออนุญาตแล้วเพราะว่าครูไปดูข้อมูลแล้วนะครับเป็นข้อมูลที่เราสามารถนำมาวิเคราะห์ได้นะครับนำมาพูดกับนักเรียนแล้วให้นักเรียนเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น นะครับโอเคเราก็ sign in เข้าไปนะครับโอเคในส่วนของโควต้าภายใน 2568 ตรงนี้ ถูกต้องไหมครับวันนี้เราจะมาพูดถึง2เมนูด้านล่างนี้ก็คือผลการสอบและเลือกแผนแล้วก็วิเคราะห์แผน 01 ตรงนี้ นะครับโอเคเราเข้าเมนูแรกก่อน เมนูนี้เปิดให้นักเรียนใช้งานตั้งแต่อาทิตย์ก่อนหน้านี้แล้วถูกต้องไหมครับสิ่งที่นักเรียนเห็นตอนนี้ ก็คือเห็นคะแนน GPAX ของนักเรียน30 คะแนน นะครับสัดส่วน30 คะแนนนะครับแล้วก็5วิชาที่นักเรียนสอบไปว่านักเรียนได้กี่คะแนน ถูกต้องไหมครับเราปรับคะแนนให้มาเป็น 100% ถูกต้องไหมครับแล้วคะแนนตรงเนี้ย เราจะเอานำไปใช้อย่างไรนะครับใน5วิชานี้ เมื่อเรามาลงในสัดส่วนนะครับเราก็จะได้เป็นสัดส่วนคะแนนในแต่ละ ที่จะให้แผนการเรียนในแต่ละแผนการเรียนนำไปใช้นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นลำดับ ของคนที่ สอบ 446 คนแล้วลำดับของ ที่เราสอบได้ในแต่ละสัดส่วนเป็นเท่าไหร่ นะครับเป็นเท่าไหร่ นะครับเป็นเท่าไหร่ เรามาดูตรงนี้นิดหนึ่งตอนนี้จะเปิดให้เรียนเลือกแผนการเรียนได้เนาะ เลือกแผนการเรียนได้ เรามาดูสัดส่วนตรงนี้นิดนึง อันนี้เคยแนะแนวนักเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะร้อยละ30ถูกต้องไหมครับเนาะแล้วก็สัดส่วนแต่ละสัดส่วน เรามาดูครับภาษาต่างประเทศที่2ญี่ปุ่นจีนเกาหลี นะครับฝรั่งเศส4แผนการเรียนนี้ใช้สัดส่วนตรงนี้ครับ5 5 25 25 10ตรงนี้ เพื่อให้ได้70คะแนน นิติศาสตร์รัฐศาสตร์วิจิตรศิลป์และอีกอันหนึ่งเติมมาก็คือสังคมศาสตร์นะครับเนาะใช้สัดส่วนในส่วนที่2นี้5 5 10 25 25โอเคอันนี้เดียวๆเลยครับเศรษฐศาสตร์บริหารธุรกิจก็คือศิลป์คำนวณนั่นแหละนะครับใช้สัดส่วน25 5 10 10 20สุดท้ายวิทย์คณิต ใช้25 25 10 5 5นะครับก็ได้70คะแนนไปรวมกับ GPAX 30นะครับมันก็จะได้ตามสัดส่วนนี้ ถูกต้องไหมครับแล้วแต่นะครับคะแนนเต็มของนักเรียนก็จะมีอยู่4คะแนนถูกต้องไหมครับไม่เหมือนที่อื่นนะโรงเรียนกัญญาณีเนี่ยพยายามจะให้นักเรียนรู้ว่าศักยภาพนักเรียนอยู่ตรงไหนนะครับโอเคแล้วก็ตามสัดส่วนนี้นักเรียนเป็นลำดับที่เท่าไหร่ในแต่ละสัดส่วน โอเคตอนนี้นักเรียนรู้ประมาณนี้ก่อนรู้ประมาณนี้ก่อนโอเคแล้วจากนั้นทำอะไรครับเลือกแผนการเรียนครับตามที่ครูบอกเมื่อกี้ วิทย์คณิตใช้สัดส่วนอะไรนะครับเนาะ วิจิตรศิลป์พวกนี้ใช้สัดส่วนยังไงนะครับโอเค ภาษาต่างประเทศที่2ใช้สัดส่วนอย่างไรสังคมใช้สัดส่วนอย่างไรนักเรียนก็สามารถดูตรงนี้ได้ ถูกต้องไหมครับเราให้เลือก2แผนการเรียน นะครับเลือกได้ยกเลิกได้นะครับถ้าไม่พอใจยกเลิกได้จนถึงวันที่19 มีนานะครับให้เวลาประมาณ3อาทิตย์เลยนะครับ3อาทิตย์กว่าๆเลยด้วยซ้ำนะครับเนาะให้นักเรียนเลือกได้โอเคหน้านี้คงไม่มีปัญหานะครับเพราะนักเรียนคงเข้ามาดูเกือบทุกวันนะครับเนาะว่าคะแนนตัวเองเป็นเท่าไหร่คำนวณตัวเองเป็นเท่าไหร่แล้วตอนนี้เราเปิดในส่วนของการเลือกแผนการเรียนให้นักเรียนแล้ว นะครับโอเค ไฮไลท์สำคัญครับพอนักเรียนเลือกแผนการเรียนแล้วเมนูต่อมาครับ เราก็จะมาดูว่าคะแนนของนักเรียนเนี่ย มันไปอยู่ตรงไหน ของเพื่อนทั้งหมด446คน เนาะตอนนี้ข้อมูลมันอาจจะยังไม่ครบครับ เพราะว่าตอนนี้ข้อมูลเรามีอยู่ ครูดูให้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวครูดูหน้าของครูด้วยเลย นะครับข้อมูลที่นักเรียนเลือกตอนนี้มีอยู่287คนเดี๋ยวครูขอเข้าอีกรอบหนึ่ง ระบบแอดมินนะครับ ในการจัดลำดับแผน นะครับโอเคมีอยู่อ๋อเมื่อกี้287ใช่ไหมตอนนี้293คนละเห็นไหม293คน หน้านี้เอาไว้ก่อน หน้านี้เอาไว้ก่อนนะครับครูออกไปก่อนเรามาดูตรงนี้ของเราดีกว่า นะครับโอเคจะสังเกตเห็นว่า รัติมา จะเป็นลำดับต้นๆของแผนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ถูกต้องไหมแผนสังคม ถูกต้องไหมครับเนาะเป็นลำดับต้นๆเลย ถูกต้องไหมครับหรือแม้แต่ในส่วนของ ศิลปศาสตร์พวกวิจิตรศิลป์ทัศนศิลป์ดนตรีไทยเพราะว่าคะแนนของรัติมาเยี่ยมมาก 63.86 เห็นไหมครับ โอเคนะครับ นะครับ โอเคเห็นไหมครับ ศิลปภาษา ศิลปภาษาเขียวๆตรงนี้ รัติมาก็จะมีตัวเลขที่สูงขึ้นนิดนึง นะครับ ตามสัดส่วนคะแนนนี่เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าถ้ารัติมาเลือกนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ นะครับรัติมาจะกระโดดตัวเองเข้าไปอยู่ในลำดับที่2ใน19คนนี้ แล้วตรงนี้มองอะไรได้บ้าง มองได้ว่าคนที่19เนี่ย มีคะแนนอยู่ที่ 41.18 ถูกต้องไหมเพราะเราเอาคะแนนต่ำสุดเข้ามานะครับ สมมุติว่าที่ต่างว่าไม่ใช่รัติมาตอนนี้เป็นคนในลำดับที่19แล้วกัน19นี้วาบวิวยังไงบ้างวาบวิวตรงนี้ครับคนที่เลือกลำดับที่2ครับ14คนตรงนี้ ตัดตรงกลางคือ7คนค่าเฉลี่ย แสดงว่า7คนข้างบนเนี้ยต้องมีคนที่มีคะแนนมากกว่า 51.84 ถูกต้องไหมซึ่งมากกว่าคนที่19นี้แน่นอน ถูกต้องไหมครับ คนที่19ตรงเนี้ยลำดับเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆลำดับมันก็จะตกลงมา ถูกต้องไหมให้นักเรียนหมั่นเข้ามาดู นะครับสำหรับคนที่คะแนนไม่สูงมากนะครับ หมั่นเข้ามาดูว่าตัวเองหลุดจาก1ใน32หรือยัง หรือว่าตัวเองหลุดจากแผนจีน1ใน64หรือยังนะครับเนาะ นะครับวิสุขภาพหลุดหรือยัง หลุดหรือเปล่า1ใน64ประมาณนี้ถูกต้องไหมครับเนาะ นะครับลองดู นะครับลองดูนักเรียนสามารถวิเคราะห์กับผู้ปกครองได้จนถึงวันที่19ครับนักเรียนสามารถวิเคราะห์ได้ นะครับ โอเคอาจจะสังเกตเห็นว่านะครับเนาะจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะครับเนาะ เรามาดูในส่วนของวิทยสุขภาพ วิทยาศาสตร์ไม่ใช่วิทยสุขภาพนะครับเนาะก็จะเห็นว่าของรัตติมาก็จะเป็นคะแนน ในส่วนลำดับแล้วกันนะครับก็จะสูงขึ้นนิดนึงนะครับตามสัดส่วนคะแนนของรัตติมาที่มีอยู่ นะครับมันก็จะได้ประมาณ 55.69 คะแนน นะครับเนาะคะแนน จุดทศนิยมมีผลนะครับเนาะ1 ถึง 2 คะแนนมีผลนะครับเนาะ ประมาณนี้เนี่ยอันนี้คือในส่วนของ การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับนักเรียนสามารถวิเคราะห์ได้แบบนี้นะครับหมั่นเข้ามานะครับส่วนใครที่ได้คะแนนสูงๆก็คงไม่มีปัญหาเนาะ มันก็จะมีคนที่ได้คะแนนสูงๆก็เข้ามาเลือกก่อนเลยนะครับเลือกแล้ว ก็นานๆทีวันที่19ก็ค่อยเข้ามานะครับส่วนคนที่คะแนนไม่สูงก็ต้องหมั่นเข้ามาดูว่าตัวเองจะหลุดหรือไม่หลุดนะครับเนาะตัวเองจะหลุดหรือไม่หลุดวันที่19นะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับนักเรียนลองดูลำดับของตัวเองได้นะครับครูก็จะมีว่าลำดับหนึ่งเท่าไหร่แต่ประเด็นก็คือเมื่อเราเลือก2ลำดับเนี่ยคนเลือกอันดับ2เนี่ยที่เขาหลุดอันดับที่1เนี่ยเขาสามารถที่จะ แซงนักเรียน ได้ เพราะว่าเขาเลือกลำดับที่2เขาสามารถมาแทรกได้ นะครับเข้ามาแทรกได้ก็ทางที่ดีก็คือถ้านักเรียนทุกคนดูคลิปของครูแล้วเข้าใจ นะครับแล้วเข้าใจนักเรียนก็หมั่นเข้ามาดูว่าถ้าตัวเองไม่หลุด32ไม่หลุด64ทุกคนเลยนะทุกคนเลยนะไม่หลุดนะครับก็มั่นใจได้ว่าแผนที่นักเรียนเลือกเนี่ยนักเรียนได้แน่ถูกต้องไหมครับเนาะ ลองดูนะครับ แล้วมันจะมีอีกส่วนหนึ่งนี่คือข้อดีนะครับจะมีนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือนักเรียนที่สอบห้องเรียนพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็น SMTE แล้วก็ IEP ม.4 ของเราตรงนี้เดี๋ยววันที่19นักเรียนกลุ่มนี้ มันห้องละ30คนเนาะเราตีเฉลี่ยว่าประมาณ 30-40 คนเป็นนักเรียนเดิมของเรานะครับนักเรียนกลุ่มนี้จะมามอบตัวในวันที่19ช่วงเช้า นะครับเดี๋ยวครูก็จะทำแบบคำร้อง ยกเลิกการสอบโควต้าโรงเรียนเดิมตรงนี้ไปนะครับแล้วเดี๋ยวครูจะมาลบ record ของนักเรียนกลุ่มนี้ทิ้งออกไปนะครับลำดับของเราก็อาจจะสูงขึ้นมา นะครับนักเรียนมาดูอีกทีช่วงบ่ายของวันที่19นักเรียนมีเวลาอีกประมาณ ครึ่งวัน อีกคืนหนึ่งนะครับเนาะเพราะ ไม่ใช่คืนดิเนาะประมาณช่วงบ่ายแล้วกันเพราะว่าระบบเราจะปิดวันที่14 โมงเย็น 16.00 น.นะครับโอเคนะครับครูก็จะลบนักเรียนก็จะมาปรับลำดับได้หรือว่า หายไปอีก40คนประมาณนี้หรือเปล่าอย่างนี้นะครับเนาะ นักเรียนก็เลือกได้ประมาณนี้นะครับนักเรียนก็มาวิเคราะห์ดูนะครับมาวิเคราะห์ตัวเองนะครับส่วนใครที่ได้คะแนนสูงๆคงไม่มีปัญหาอะไรแล้วล่ะนะครับเนาะเพราะตอนนี้โอ้โหวิทยาศาสตร์สุขภาพมีเลือกแล้ว59คนนะครับเนาะเลือกแล้ว59คน นะครับเนาะรับอยู่64คน มีจ่อมาอีก11คน นะครับ โอ้ที่เกินแล้วในส่วนของวิทย์สถาปัตย์ครับโอ้ ยอดฮิตครับ เลือกเวลา34คนรับ32คนแสดงว่า คนที่33กับคนที่34เนี่ย ตอนนี้นะครับคือคนที่หลุดนะครับถูกต้องไหมแต่ไม่รู้เป็นใครไงไม่รู้เป็นใครไง นักเรียน2คนนี้ก็ต้องเข้ามาแล้วก็ยกเลิกตัวเองออกจากแผนการเรียนนี้แล้วไปเลือกอันอื่นนะครับไปเลือกอันอื่นนะครับไม่งั้นตัวเองหลุดนะครับไม่งั้นตัวเองหลุดนะครับเนาะอันนี้จะสังเกตให้ได้ง่ายๆเลยเห็นไหมครับ เลือกมา32ตอนนี้มี34นะคนที่เข้าไปดูตัวเองอ่ะครูก็ไม่รู้คนไหนไงเข้ามาดูตรงเนี้ยดูตรงเนี้ยลำดับตรงเนี้ยถ้าตัวเองเป็นลำดับที่33แล้วตัวเองเป็นลำดับที่34ตัวเองก็ต้องถอนตัวออกมาแล้วไปเข้าในแผนการเรียนที่ตัวเองอยู่ใน1ใน32เข้าใจไหมครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ การวิเคราะห์แผนเมื่อนักเรียนเลือกแผนเรียบร้อยแล้ว นะครับวันเย็นวันที่19นะครับเย็นวันที่19 4 โมงเย็นครูก็จะปิดการเลือกแผนการเรียนตรงนี้แหละ ครูก็จะปิดละ ปิดตรงนี้ไม่ให้นักเรียนเลือกไม่ได้พอนักเรียนเลือกไม่ได้ปุ๊บ หน้าที่ของครูครับครูก็จะเข้ามาที่หน้านี้ เมื่อกี้293ใช่ไหม refresh อีกครั้งนี้ ยัง293คนอยู่นะครับ ครูก็จะมากดในแต่ละปุ่มตรงนี้ กดไปเลยกดเข้าไปเลยนะครับกดเข้าไปเลยทุกอันแล้วแผน final ตรงนี้ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับแผน final ก็จะปรากฏขึ้นมาตามนักเรียนเลือกแผน นะครับถ้าใครหลุดลำดับที่1อย่างเมื่อกี้จากคนที่33คนที่34นะหลุดครูก็ต้องไปจัดเรียงใหม่โดยเอาแผนการเรียนที่2ที่นักเรียนเลือกเนี่ยนะครับไปแทรกว่านักเรียนจะได้หรือไม่ได้นะครับถ้านักเรียนไม่ได้ทั้ง2แผนเนี่ยต้องวิเคราะห์แล้วนะนักเรียนไม่ได้ฟังคลิปครูเลยนะถูกต้องไหมครับนักเรียนต้องไม่หลุดนะครับ ครูเขียนโปรแกรมมาขนาดนี้นะนักเรียนต้องไม่หลุดนะ จากนั้นประมาณ 4 โมงครึ่งไม่เกิน5 โมงนะครับนักเรียนเข้าไปติดตามการประกาศผลการเรียนได้ที่เว็บไซต์โรงเรียนเลยครับ เนี่ยครับ lks.ac.th นะครับประกาศผลออกมานะครับก็จะมีการประกาศโรงเรียนลำปางกัลยาณีเรื่องประกาศผลการคัดเลือกนักเรียนเข้าศึกษาต่อระดับชั้นม.4 ปีการศึกษา2568ประเภท นักเรียนเดิมโควต้านักเรียนเดิมอย่างนี้นะครับนักเรียนก็เข้าไปดูถ้ามีชื่อนักเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วในตัวประกาศเนี่ยมันจะบอกนักเรียนว่านักเรียนต้องไปรายงานตัวครับนักเรียนต้องไปรายงานตัวรายงานตัวที่เว็บไซต์ไหนนี่ครับ เว็บไซต์นี้ เว็บไซต์นี้ถูกต้องไหมครับ เช็คอิน-68 ตรงนี้ นะครับพอนักเรียนเข้าไปแล้ว มันก็จะเข้าไปที่หน้านี้ หน้านี้ประมาณนี้มันก็จะมี record ของนักเรียนปรากฏขึ้นมานะครับนักเรียนก็กดยืนยันการรายงานตัวไป นักเรียนก็กดรายงานการยืนยันตัวไปนะครับเพื่อจะดาวน์โหลดเอกสารในการมอบตัว มันก็จะมีเอกสารในการมอบตัวเพราะผู้ปกครองนักเรียนต้องเซ็นด้วยนี่ถูกต้องไหมครับเอกสารสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน กรุ๊ปเลือดอะไรต่างๆนะครับโอเคเอกสารผู้ปกครองอะไรต่างๆเพื่อนักเรียนนำมามอบตัวในวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน นะครับพร้อมกับชำระค่าเล่าเรียนค่าเทอมอะไรต่างๆนะก็เสร็จสิ้นภารกิจในการที่เราจะเรียนต่อมัธยมปลายของโรงเรียนลำปางกัลยาณีก็ประมาณนี้นะครูบอกคร่าวๆนะครูบอกไทม์ไลน์นะแต่นักเรียนก็ต้องติดตามในเว็บไซต์โรงเรียนนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรแต่ก็จะเป็นแบบที่ครูพูดนี่แหละนะครับเป็นอย่างที่ครูพูดนี่แหละ นะครับครูยกเลิกก่อนโอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ถ้าใครมีปัญหาที่จะสอบถามก็มาสอบถามที่ห้องวิชาการหรือห้อง ICT ได้นะครับในการเลือกแผนการเรียนนักเรียนมีเวลาประมาณ3อาทิตย์โอเคสำหรับวันนี้ ก็ไม่ถึง20นาทีก็คร่าวๆคลิปไม่ยาวนะครับนักเรียน ลองศึกษาตัวเองดูนะครับเนาะ นำคลิปนี้ให้ผู้ปกครองดูด้วยก็ได้โอเคครับสวัสดีครับ